มาที่ทันข่าวชาวใต้ข่าวเล็กไปดูข่าวสำคัญกันก่อนนะครับชาวอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันสายใจไทยและวันคล้ายวันพระราชสมภพ2 เมษายน 2565 ครับ นายวิระชัยชุมแก้วนายอำเภอคีรีรัตน์นิคมพร้อมด้วยร้อยโทประเทืองเกือดวงประธานชมรมมูลนิธิสายใจไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำหัวหน้าส่วนราชการชมรมและก็ประชาชนนะครับชาวอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมวางผ่านผุมดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เนื่องในโอกาสวันสายใจไทยและวันคล้ายวันพระราชสมภพ2 เมษายน 2565 รวมทางกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรตินะครับโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยทหารที่ได้รับบาดเจ็บพิการจากการต่อสู้ป้องกันประเทศโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยนะครับพระองค์ทรงเป็นองค์ประธานของมูลนิธิสายใจไทยและก็รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ในปี 2518 เป็นต้นมาครับ
ครับผมสำหรับชมรมสายใจไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ปัจจุบันมีสมาชิกผู้พิการจากการต่อสู้ป้องกันประเทศจำนวน66นายครับก็ได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ครับ นะครับมูลนิธิสายใจไทยครับ
ครับผม